คามิกาเซ่
เอาไว้เสากระโดงนะระเบิด
มันถ้าโดนถ้าเสาถ้าเสากลางโดนไฟไหม้เรียบร้อยเสาเรา หัก
กี่ลูกแล้วอะสามปะ
แค่มีระเบิดกับกล่องไฟอยู่บนเรือเราก็เสี่ยงพอแล้ว
จริง มีกล่องร้องไห้แถมด้วยไหม
กล่องห้า
อย่า
สมดุลสมบูรณ์แบบ
กล่องห้านี่โคตรน่าเบื่อ
อย่าเลยไอ้ไอ้กองมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมีมีแดงเกอร์ทูบมีเรือปักธง โกโก้โก้โก้
งั้นไปเลยไปเลยไปเลย
ระเบิดไม่เอาเนาะเอาแค่นี้พอเนาะ
หนึ่งสองสามสี่โอเคให้ทุกคนได้ใช้
ให้ทุกคนได้ใจ
ผมกลัว โดนระเบิดโดนไฟข้างล่างระหว่างเดินเดินเดินเอาไปเก็บเนี่ย
ต้องแคปต้องแคปไว้ก่อนเดี๋ยวต้องแคปไว้ดู เอาไปแคปส่งให้พวกพี่ๆในดิส
แป๊บๆผมเจอคน
หกกี่ลูกวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเราเปลี่ยนได้ไหมเราเอาสตองโฮไปแทนได้ไหม
เออก็น่าสนเหมือนกันนะ แต่ไม่ทันแล้วแหละเรือออกมาแล้วเสียเวลา
นั่นแหละ
โมกันอยู่เดี๋ยวจอดให้ เอาเพิ่มมันกำลังเลี้ยวอยู่ไง
เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ลากขึ้นมาเลย
ผมขอแคป
ตรงไป
ขอแคปกัน
ก่อน
มีโหมดประจำตัวเลยนะ โอเคสามสองหนึ่งแชะไปยิงทิ้งเลย
หล่อแล้วหล่อแล้ว เอาเลยคุณยิงเลย
โนมิโน
อู้ อันสุดท้ายสักใหญ่สุด ไปกลับ